สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องของธรรมะชาแนลนะคะ ของพี่นิดนะคะ วันนี้พี่ก็จะพูดถึงในเรื่องของการเบิกบุญที่เราเคยทำมามาใช้ พี่นิดเคยอ่านสมุดธรรมะนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้จิตใจนะคะ อาจจะแบบ ย่ำแย่นะคะทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เรามีความสุขขึ้นมาค่ะ บุญกุศลใด ๆ ที่ลูกเคยทำมา ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ สังฆทานทำบุญใส่ซอง หรือทำดี ให้สติปัญญากับผู้ใดไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หรือการทำบุญทำทานต่างๆ ที่ลูกหมั่นตั้งใจทำภาวนา สวดมนต์ต่างๆ ขอผลบุญนั้น ส่งผลดีต่อชีวิตของตัวจิตใต้สำนึกของข้าพเจ้าในวันนี้ ให้หลุดพ้นความทุกข์ทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวมีความสุข ความเจริญ พบแต่กัลยาณมิตรที่ปรารถนาดีต่อข้าพเจ้า ไม่ว่าข้าพเจ้าทำสิ่งใดก็มีผู้คนมากมาย รักใคร่และสนับสนุน บางทีคนเราเนาะทุกคน การที่เราจะลุกขึ้นออกมาทำอะไรอะ่ะ เหมือนพี่เนี่ยนะเดี๋ยวจะมาให้วิธีแก้กรรมด้วยนะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเราก็เจอ แต่เราก็อ่านอาจไปรับเอานะคะ ทุกคนวันนี้เราไม่สามารถทำดีถูกใจคน สมมติว่าวันนี้เราจะขายของในเฟซใช่ไหมเนาะมีเพื่อนทั้งหมด5,000คนอย่างเงี้ย คนเนี้ยเขารักเราวันนี้พรุ่งนี้เขาอาจจะไม่ชอบเราแล้วก็ได้ เพราะว่าเส้นทางชีวิตของเรามันต่างกันค่ะเนาะเราก็แค่อโหสิกรรมให้คนนั้นที่เขาไม่ได้รักเราแล้ว หรือไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นนะคะพอพี่มามองว่าชีวิตคนเราอ่ะ ต่างคนต่างมีหน้าที่ ต่างคนต่างทำอาชีพที่ไม่เหมือนกัน เราจะให้เราทำถูกใจเหมือนพี่เนี่ยจะให้พี่นิดทำถูกใจคนทุกคนที่พี่นิดแอดมา มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะพี่ก็ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำแล้ว เราก็เลยบอกกับตัวเองว่า เราจะทำดีนะคะ เราจริงๆเราอยากมีเรามีช่อง YouTube เราจะทำ YouTube ของเราเนี่ยให้สำเร็จด้วยการทำมาทานทำความดีถวาย ให้ชีวิตตัวเราเองเนาะอ่ะแค่นี้แหละ ทุกคนเราก็มีความสุขแล้ว ก็มองภูมิใจค่ะ กับสิ่งที่เรามีอยู่จะทำให้เรามีความสุขนะคะ